สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็พาเด็กน้อยไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ผลสรุปว่าเป็นมือเท้าปากนะคะ ที่หายไปหลายวันเพราะว่านี่เลยค่ะ เฝ้าคนนี้มาเป็นไข้สูงหลายวันเลยค่ะ เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ เหลือแค่มีตุ่มที่คอ เสร็จแล้วก็พาไปเที่ยวนาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แวะเต้น แวะเล่นกับต้นไมยราบค่ะ มีเยอะมาก พาเด็กๆมาด้วยนะคะ ลูกๆหลานๆ วันนี้ก็ไปนาเหมือนเดิมค่ะ คูเปอร์ก็บ้านะคะ วิ่งใหญ่เลยค่ะ ตอนช่วงนี้กำลังคลั่งค่ะ เสร็จแล้ว เด็กๆก็ชอบกันใหญ่เลยนะคะ กลับมาคูเปอร์ก็สลบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำไข่พระอาทิตย์ให้เด็กๆนะคะ ช่วงนี้พากันเบื่อข้าวค่ะ ก็เลยทำไข่พระอาทิตย์ง่ายๆให้เด็กๆนะคะ วันนี้ทำเป็นแผ่นๆนะคะ เด็กๆก็จะถือกินง่ายเลยค่ะ ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวค่ะ ก็ไม่ติดกระทะ ข้าวไข่ปรุงให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ผักชีไปด้วยเพิ่มความหอมนะคะ หมุนๆดูนิดหน่อยว่าเขาติดกระทะไหม ใกล้สุกยัง เสร็จแล้วก็กลับด้านได้เลยค่ะ น่ากินมาก แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ เอาแค่พอนิ่มๆพอนะคะ ถ้าแข็งไปเด็กๆก็จะเคี้ยวยากค่ะ เป็นแผ่นกำลังน่ารักเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้มาล่าคูเปอร์อีกแล้วค่ะ คูเปอร์ก็วิ่งหนีไปเที่ยวไปตามหาตั้งนาน ตอนเย็นนะคะ ตกเย็นก็ต้องมาทำคลิปรีวิวค่ะ วันนี้รีวิวเครื่องหนีบผมใน TikTok นะคะ หาค่าขนมเด็กๆยาวๆไปเลยจ้า ตั้ง 3 คน ฝึกปรับตัวฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ พยายามทำทุกวันจ้า